สวัสดีค่ะแอนค่ะ
สวัสดีครับ ต้องครับผม
พวกเราเป็นตัวแทนจากบริษัท P.A.N. Import นะคะ
ครับผม
วันนี้เราจะพาไปดูอะไรกันดีคะ
โอ้วันนี้เราจะพาไปดูอะไรกันดี พาไปดูเครื่องปั่นไฟอเนกประสงค์ของเรานะครับว่า มีแบบไหนมีรุ่นไหนแล้วก็หน้าตาเป็นยังไง อยากรู้ไหมครับว่าเป็นยังไง
อยากรู้แล้วค่ะ
อยากรู้ก็ไปดูกันเลยครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมเครื่องปั่นไฟอเนกประสงค์ของเราเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนแล้วกันนะครับเครื่องปั่นไฟอเนกประสงค์ยี่ห้อ
อ่ะ
INFINITY
<laughs> ค่ะ
มันจะมีรุ่น IF 6000 กับ IF 7000 นะครับผม แล้วก็จะมีย่อยอีกจะเป็น 6000S 3 เฟสกับ 7000S 3 เฟส ซึ่ง หน้าตาจะคล้ายๆกันเลย
หน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ มันต่างกันตรงที่ว่าถ้า 3 เฟสจะมีปลั๊กอย่างนี้นะครับผม กับเบรกเกอร์
เบเกอร์ของ3เฟสเนาะ
ใช่ ส่วน single phase ก็ จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นปลั๊กสองอันนี้แล้วก็เบรกเกอร์ ส่วนกำลังไฟทำงานนะครับผมงั้นเป็นรุ่น 6,000 ก่อนนะครับว่ามีกำลังไฟเท่าไหร่นะครับผม
นี่ค่ะ ตามนี้เลย
มีเท่าไหร่ครับแอน
ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 กิโลวัตต์ max สุดได้ 6 กิโลวัตต์นะคะ
ถ้าอย่างนี้ ลูกค้าซื้อไปก็สามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องที่ใช้กับอุปกรณ์แบบเหมือนไฟบ้านนะคะ ที่เป็นไฟ single phase นะคะ
ใช่อย่างนี้เราลูกค้าซื้อไปก็ต้องดูด้วยว่าที่จะใช้ไฟของลูกค้ามีไฟกี่แอมป์ใช้ไฟเท่าไหร่
กี่แอมป์ จ้ะ ใช่ค่ะ ก็อย่าให้เกินกำลังไฟที่
อย่าเกินกำลังไฟที่จะได้นะครับผม
ได้ใช่ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นรุ่น IF 7000 นะครับผม กำลังไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็น 7,003 เฟสนะคะ ตัวนี้ 6 กิโลวัตต์ max สุดที่ 6.5 กิโลวัตต์ค่ะ อันนี้ก็จะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็น 3 เฟสนะคะ
ก็ทีนี้ก็มี ให้ลูกค้าเลือก2แบบ
ค่ะ
2รุ่น
ใช่
ว่าลูกค้าต้องการใช้ไฟขนาดเท่าไหร่แล้วก็ใช้แบบไหนก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับ ของเรานี่มีอะไรในการทดแทนถ้าเกิดว่า
มีปัญหา
มีปัญหาแล้วก็มี
ใช้ไปนานๆเนาะซ่อมบำรุงได้ค่ะเรามีอะไรไว้บริการ
ใช่ ใช่แล้วก็มี ทีมงานช่างของเราที่ดูแลตรงนี้ด้วย
ค่ะ แล้วที่บอกว่าอเนกประสงค์ตอนแรกก็คือสามารถเคลื่อนย้ายง่ายนะคะ มีล้อค่ะ
นี่สังเกตจะมีล้อครับแต่ว่ามันมีแท่นอยู่นี่ครับล้อมันอย่างนี้สามารถเข็นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ซื้อไปใช้ ติดพัดลมออกแคมปิ้งไปเที่ยวก็สบายๆเลย
ค่ะหรือว่าตามไซต์งานตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามใช้งานก็ได้โอ้ ตัวนี้ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรครับอันนี้
อันนี้เติมน้ำมันดีเซล
อ๋อดีเซลอ๋อนี่
ค่ะ ของเราก็จะมีสามารถดูระดับน้ำมันได้นะคะตรงนี้ ค่ะ
โอ้ นี่ก็จะช่วยให้ลูกค้าได้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
กับ สะดวก แล้วก็ กระทัดรัดด้วย
ค่ะ
มันจะมีตัวหนึ่งที่สงสัยนะครับหน้าปัดตัวนี้ มัน ทำงานยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเรา ติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะ มีสอนวิธีการใช้งานของ control ตัวนี้นะคะ
อ๋อโอเคเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะก็สอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 081-357-2437 ค่ะ
ครับผมงั้นคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ